อักษรไตรยางศ์หรือไตรยางศ์สามหมู่รายวิชาภาษาไทย กับคุณครูศิริลักษณ์
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว
นักเรียนได้ฟังเพลงอักษรสามหมู่จบไปแล้วนะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหาของอักษรสูง อักษรกลางนะคะ และอักษรต่ำค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกทักษะนะคะ โดยนำความรู้จากคลิปวิดีโอเพลงอักษรสามหมู่นะคะ หรือว่าไตรยางศ์สามหมู่เนี่ยมาทำนะคะ โดยแยกคำที่ อยู่ในกรอบด้านบนนะคะ ที่แบบฝึกหัดให้มา นำมาเติมให้ตรงกับ ช่องอักษร ทั้ง3นะคะ หมู่ก็คืออักษรสูง อักษรกลางนะคะ และอักษรต่ำนะคะโดยเลือกคำเหล่านี้ เช่นจอกแจ๊กนะคะจอกแจ๊ก ขึ้นต้นด้วยจอจานนะคะ เมื่อสักครู่ ในอักษรสามหมู่จอจานนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะกจแสดงว่าจอจานนะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วยจอจานจอกแจ๊กก็จะอยู่ในอักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะ ถ้านักเรียน จำไม่ได้นะคะ หรือไม่ได้ดูคลิปวิดีโอก็สามารถนะคะที่จะศึกษาเนื้อหาได้ตนเองนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่10นะคะหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่10นะคะ ก็จะมีเนื้อหานะคะ แบ่งอักษร กลางอักษรสูงนะคะ และอักษรต่ำไว้นะคะ เช่นกันนักเรียนสามารถศึกษาด้วยตนเองได้แล้วนำมาทำนะคะ แบบฝึกทักษะภาษานะคะในหน้าที่5นะคะ